โดนไปแค่นั้นแหละบอส แข็งมาแข็งกลับไม่โกงอ่ะ แล้วบอสล้มไวจัด เฮ้ยทำไมบอสมันแปลงร่างสักทีอ่ะ อ้าว บอสแม่งโดนผมสอง curse อะดิ อู้อู้ฟาดเจ็บอยู่นะ เธอมาละเขตวิเคว ฮะไอ้โฟกัสมันชื่อมันเป็นโฟกัส ใช่ใช่โฟกัส unique เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอา spell spell ตามสปิริตตันอะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูผมจำอย่างอื่นไม่ได้ หยุดเวลาตีบอสลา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  หยุดอีกทีนึง ล้มล้มเร็วล้ม ล้มโอเค อ่ะ สวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับผม ผมนกจากช่อง Nokranger ครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Path of Exile สอง ครับผม ก็เรียกว่าวันนี้เป็น build guide ครับสำหรับเก็บเลเวลช่วงต้นเกมครับ อ่า ไปได้ไว ไปได้ไกล ไปได้ดีครับ เออ เรียกว่าบิวนี้เนี่ยทำมาเพื่อคนที่อยากเล่น Spark หรือตัว Lightning Skill โดยเฉพาะนะครับ อ่า ที่เป็น spell นะครับ อ่า spell ครับผม อย่างแรกครับผม เดี๋ยวเรามาดูในของสวมใส่กันครับ ของสวมใส่เนี่ย อ่า อย่างแรก wand ผมใส่เป็น Light Speak ตัวนี้ดียังไงครับ ได้ level skill สามครับ อ่า all spell สาม แล้วก็ได้ cast speed แล้วก็ได้ mana ครับ ต่อไปครับผมโกดิมหมวกเนี่ย ผมมีให้เลือก สอง อย่างครับ จะใส่หมวกอันไหนก็ได้ครับ ระหว่างโกดิมหรือ Crown of the Victor ครับ ตัวนี้ดียังไงครับ ตัวนี้ได้ level skill บวกหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ฆ่ามอนแล้วก็ได้ regen mana เพิ่ม อ่า ไม่ใช่ regen นี่ต้องบอกว่าได้ mana ตอนฆ่า สิบ หน่วย เออแล้วก็ทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ก็คือ Corrupt ครับ อ่า ถ้า Corrupt เนี่ย แนะนำว่าควรหาสปิริตที่บวก ยี่สิบ ไม่ก็ สามสิบ ครับ สาเหตุก็เพราะว่าเราจะเอามา combo กับเจ้าตัวโฟกัสตัวนี้ครับผม โฟกัสตัวนี้ครับ Tread Light ตัวนี้ อ่า ข้อดีของมันก็คือมันจะได้ spell มหาศาลมาก มัน scaling ตามค่าสปิริตของเราที่มีครับผม อ่า ยิ่งค่าสปิริตของเราเนี่ยเยอะเท่าไหร่ครับ spell damage ที่เราจะได้เนี่ยก็เยอะมากขึ้นเท่านั้นครับผม เอ่อ เนี่ยอย่างเสื้อเห็นไหมครับ ผมก็ใส่เสื้อบวกหนึ่งร้อยสปิริตครับ หมวกถ้าผมใส่หมวกตัวนี้ ผมก็จะได้เพิ่มอีก ยี่สิบสปิริต อ่า spell damage เนี่ยของเราก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับผม อ่า นี่คือข้อดีของตัวโฟกัสตัวนี้ครับ ต่อไปครับผมสร้อย สร้อยเนี่ยผมเลือกที่จะใช้ตัว Carnage Heart หรือจะไปใส่ตัวนี้ก็ได้ Beacon of Assist ครับ ตัวนี้ดียังไง ตัวนี้ได้ค่าสปิริตครับผม เอ่อ ข้อดีของมันคือประมาณนั้นเลยสำหรับผมนะ อีกอันหนึ่งก็จะคงจะเป็นแบบติดคีแล้วก็ไม่สนใจ Element Element Resist ของมอนครับ แต่ว่าผมก็ยืนยันที่จะใส่เจ้าตัว Carnage Heart อยู่ดี ข้อดีของมันก็คืออะไรครับ ข้อดีของมันก็คือมันได้ Attribute เยอะมาก ได้ All Resist เยอะมากครับผม ข้อเสียของมันอย่างเดียวเนี่ยก็คือมันลด Maximum Life ของเราครับ เออ แค่นั้นเลยครับผม ซึ่งต้นเกมอ่ะ เราไม่ได้เลือดเยอะอยู่แล้วอ่ะ เออ ผมก็เลยมองว่ายังพอได้อยู่ เพราะว่ามันแลกกับการที่ได้ attribute เยอะได้ all element resist ที่เยอะมากๆ ช่วงต้นเกมจะทำให้เราไปได้ไวมากยิ่งขึ้นครับผม อ่า ก็เลยอยากจะแนะนำเจ้าตัว Carnage Heart มากกว่าครับ ส่วนเจิมสร้อยเนี่ย ช่วงต้นคุณอาจจะแบบทำกันไม่ได้เนาะ เออ ก็ ถ้าจะเจิมจริงๆของผมเนี่ย เจิมเป็น move speed เออ เจิมเป็น move speed มาครับ จะได้แบบวิ่ง Act ไวๆ ต่อไปครับผมเสื้อ Enfolding Dawn ครับ ผมใส่ตัวนี้ ข้อดีของเสื้อตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะได้ Spirit เยอะ ได้ All Element Resist แล้วก็ได้ Energy Shield ครับ อ่า นี่คือข้อดีของมันครับ ข้อเสียเนี่ยก็มีค่า int ที่เราได้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ค่า int ที่เราได้จากการอัพ passive หรือ attribute int ในของสวมใส่เนี่ย มันจะไม่ไปเพิ่มค่า max mana ให้กับเราครับ อ่า มันจะไม่เพิ่ม mana ให้กับเรา นี่คือข้อเสียของมันครับ อ่า แต่ผมก็มีเสื้อตัวอื่นที่แนะนำเช่นกันครับผมก็คือเสื้อตัวนี้ครับผม Class and Blast ตัวนี้เนี่ย ดียังไง ดีอย่างที่มันได้ Spirit ห้าสิบ แล้วก็ลดการใช้ mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ข้อเสียมันก็คือ Spirit น้อยกว่าเสื้อตัวนี้ แล้วก็อ่า all resist น้อยกว่าครับ เออ ต้องเลือกเอาว่าเราอยากได้อันไหนดีกว่า อันนึงเนี่ย stat int เนี่ย ก็จะเพิ่ม mana ให้ ลดการใช้ mana ของ skill อ่า อันนึงเนี่ย resist เยอะสปิริตเยอะครับ เออ ผมใช้ทั้งสองตัวนะ เออ ใช้สลับเอา เออ ตามสถานการณ์ครับ ต่อไปครับผมจะเป็นในส่วนของแหวนนะครับผม อ่า แหวน แหวนตัวนี้ดอเรแดมนิ่งครับ ดียังไง ดีตรงที่มันได้ all element resist ครับผม อ่า แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้ curse ได้ สอง อันครับ ใน build นี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น aura ครับ aura curse ครับผม แต่ยังใส่ Temporal Chain ไม่ได้ในช่วงต้นถูกไหม ช่วงต้นเนี่ยผมก็อาจจะใส่เป็น Conductivity กับ Enfeeble ครับ เป็น curse ลด damage กับ curse ลดกันธาตุ monster ครับ อ่า ลด resist monster นะครับ นี่ตัวนี้กับตัวนี้ครับผม แต่ถ้าสปิริตคุณยังน้อยๆเนี่ย ช่วงแรกๆอาจจะใส่ได้แค่อันเดียวก็ใส่เป็น conductivity อันเดียวก็ได้ครับผม เออ แต่พอมี curse เพียงพอ เอ้ย มีสปิริตเพียงพอ ก็ใส่สองอันเข้าไปครับผม ประมาณนี้ แต่แหวนนี้อย่างที่บอกครับ ไม่ใช่แหวนที่ดีที่สุด คุณสามารถหาอันอื่นมาทดแทนได้ ถ้าอยากที่จะใช้อันอื่นนะครับ ก็จะเห็นว่าผม corrupt มาแล้วเป็น skill speed สองวงเลย อ่า ทั้งวงนี้กับวงนี้ครับ เป็น skill speed ทั้งคู่เลย เอามาทดแทนจากการที่ ช่วงต้นเราทำ cast speed ได้ค่อนข้างน้อยครับ เออ แต่ว่าถ้าเริ่มต้นเกมอะหาแหวนได้ครับ แต่ว่าคุณจะหา corrupt ดีๆอะยากเพราะแม่งแพงมาก เออ build นี้เป็น build ที่ทำมาแบบช่วงแบบ late game เยอะๆ late league แล้วครับ ช่วงท้ายของลีกแล้ว มันจะเวลได้ง่าย เผื่อใครแบบอยากไปเก็บเลเวลตัวใหม่นะครับ เออ อันนี้คือข้อดีของแหวนตัวนี้ครับ ต่อไปครับผม Living Stone ครับ ตัวนี้ดียังไงครับ ดีตรงที่ได้เลเวล Lightning Skill ครับ เพิ่มบวกหนึ่งครับผม อ่า ได้ level skill บวกหนึ่งครับ แล้วก็ได้ resist แล้วก็เพิ่มโอกาสช็อค อ่า ประมาณนี้ครับ เลเวลเพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นครับ คือของที่แนะนำเนี่ย พวกเนี้ยก่อนหน้าเนี่ย มันเป็นของที่ไม่ได้หายาก เออไม่ได้แพงมาก ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้มาใช้พวกนี้กัน ต่อไปครับผม ดอเดเทนเยอร์ตัวนี้ถุงมือดียังไงครับ ดีตรงที่ได้ spell damage โคตรเยอะครับ เออหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ spell damage ครับผม แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะลด cast speed ของเราครับ ช่วงต้นเนี่ยเราทำ cast speed ได้ค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว เออ ก็แลกเปลี่ยนกันครับ ว่าเราอยากได้ไล่เวทแรงขึ้น หรืออยากได้ไล่เวทไวๆครับ อ่ะ สมมุติตอนนี้ของผม ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมถอดไปปุ๊บ ศูนย์จุดสามเจ็ด ห่างกันนิดนึง เออ แต่ว่า spell damage ผมหายเยอะมาก เห็นไหมครับ หกเจ็ดสาม ใส่ไปปุ๊บ เจ็ดห้าสาม ครับ เออ หายไปเยอะมาก ต่อไปครับผม Midnight Blade ตัวนี้ เข็มขัดข้อดีของมันเนี่ย หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการธาตุแล้วก็ regen mana ตอนที่ตาม damage ที่เราโดนอ่าตาม damage ที่เราได้รับครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อไปก็จะเป็น Wanderlust รองเท้าตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่เลเวลสิบเอ็ดเอ่อใส่ได้ตั้งแต่เลเวลสิบเอ็ด ได้ Move Speed ยี่สิบ ครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลเวลเยอะมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนมาใส่เป็นรองเท้าตัวนี้ก็ได้ครับผม Wonder Tap ครับ รองเท้าตัวนี้ได้ All Attribute เนี่ยเยอะกว่าอ่าได้ Attribute เยอะกว่า Energy Shield เยอะกว่า วิ่งเท่ากัน เพราะฉะนั้นพอเราเวลยี่สิบเจ็ดก็อาจจะเปลี่ยนมาใส่รองเท้าตัวนี้ก็ได้ครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็สร้อยเนี่ย อีกสร้อยหนึ่งที่แนะนำก็ถ้าใครอยากถึก เอ่อ อยากได้ Energy Shield ที่เยอะมากขึ้น ก็อาจจะมาสร้อยตัว อาจจะใส่สร้อยตัวนี้ก็ได้ครับ The Everlasting Grace ครับ ตัวนี้ อ่า ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่เลยเลือก แล้วแต่เลือกเราเลยว่าเราชอบแนวไหนครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Support Skill ครับผม Support Skill เนี่ย ผมใส่อยู่ สี่ skill ทั้งหมด เรียงตามเลยนะหนึ่ง สอง สามครับอ่าเรียงตามลำดับเลย ช่วงต้นเราอาจจะใส่ได้แค่สามเม็ดอ่าที่พอจะหาได้ครับสี่เม็ดอาจจะเม็ดสี่อาจจะหาได้แบบยากนิดนึงช่วงต้นอาจจะหาแพงครับเอ่อก็เรียงตามลำดับ Spark ผมก็จะใส่ Arcane Tempo Acceleration ครับ Fog ก็ต่อไปก็จะเป็น Rising Tempest ครับ Rising Tempest เนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยอธิบายไปแต่ว่าข้อมูลผิดพลาดนิดนึง มันจะทำงานเพิ่ม damage ของให้กับเราเนี่ย ก็คือเมื่อเราใช้ skill ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ damage เพิ่มแล้วธาตุที่แตกต่างกันก่อนหน้า สมมติก่อนหน้านี้เราใช้สายฟ้าใช่ไหมครับ วางกำแพงเห็นไหมครับ ก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก ถ้าใช้สายฟ้าก็เพิ่มด้วย ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้คือข้อดีของเจ้าตัว Rising Tempest ครับ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าใช้ Spark แล้ว mana ไม่พอ เราก็เปลี่ยนครับ มาใส่เป็น Inspiration แทนครับผม อ่า ตอนช่วงถ้าเราได้อ่า skill Archmage มาใช้ครับ อ่า Spirit ที่มันเป็น Archmage เข้ามาใช้เนี่ย ก็ต้องมาใช้ตัว Inspiration ละ เพราะไม่งั้นเนี่ย mana ไม่พอใช้แน่นอนครับผม เออ ต่อไปครับผม Orb of Storm หลักๆ เอาใช้ตีบอสครับตัวนี้ ก็เรียงตามลำดับเลยครับ อ่า Lightning Exposure Overcharge แล้วก็ Over Abundance ตัวนี้เพิ่ม limit ในการใช้ skill ครับ นี่เห็นไหมปกติเราถอดออกเนี่ย จะใช้ได้แค่หนึ่งวงนะ เห็นไหมครับ ใช้แค่หนึ่งวง ถ้าใช้สองอันจะใช้ได้สองวงครับ ก็เพิ่ม damage มันนิดหน่อยครับ จากการวางสองวงได้ครับผม ต่อไปครับผมก็จะเป็น Strip Away ครับ อ่า เพิ่มเอฟเฟกของ Exposure สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่า จากเดิมเนี่ย ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ตัวนี้เข้ามาอีกครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม เออ คูณจากตัวพื้นฐานนะ อ่า คูณจากตัวพื้นฐานเข้าไปครับ อ่ะ ต่อไปในส่วนของ Arctic Armor ครับ Arctic Armor เนี่ย ก็สร้างเกราะน้ำแข็ง อ่า สร้างโล่น้ำแข็งขึ้นมาครับ ก็จะเป็น state state เพิ่มขึ้นไปครับ เวลาที่เราโดนการโจมตีครับ อ่า เราโดนการโจมตีที่เป็นการโจมตีระยะประชิดเนี่ย ผมใส่ Support Skill ตัวนี้เข้าไปครับผม Frost Nexus พอเราโจมตีปุ๊บ มันก็จะสร้างพื้นน้ำแข็งครับทำให้มันติด freeze ครับผม อ่า แล้วก็พอมันติด freeze ก็เหมือนเราได้ตีฟรีอ่ะ เพราะมันมันติดตีฟรีถูกไหมอ่า ต่อไปครับผมเป็นเพิ่ม freeze build up อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ต่อไป Blasphemy ครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับผมทำให้เราสามารถใช้ Aura Curse ได้ครับ อ่า อยู่ที่เราครับว่าจะใส่สองอันหรืออันเดียว แล้วแต่เลย ก็ถ้าเราอยากใส่สองอันก็ใส่ไปครับ เพราะว่าเราใส่แหวนตัวนี้เข้าไปแล้วถูกปะทำให้เราสามารถใช้ curse สองอันได้ แต่ว่าเราใส่อันเดียวก็ได้ครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เออ อันเดียวก็เพียงพอแล้วอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ตัว Focus Curse เข้ามาช่วยครับ support ที่ใส่เนี่ยของ Blasphemy เนี่ยก็จะมีเอ่อ Focus Curse Heightened Curse แล้วก็ Encumbrance ตัวนี้ก็จะเวลามอนติด debuff เนี่ย จะเพิ่ม slow magnitude เข้าไปด้วยครับผม ผมทำไว้เผื่อตอนที่ใช้ Curse Temporal Chain นะครับ เออ ประมาณนั้นครับผม อ่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่ใส่กับ support ที่ใส่เข้ามานะครับ ต่อไปก็จะเป็น Passive อ่า Passive ช่วงต้นเนี่ยผมอัพประมาณนี้ ผมสามารถจบ Act ได้แบบสบายๆเลยครับ อัพเรียงตามไปเลยนะ อ่า ช่วงต้นก็อัพเรียงตามมาเข้านี่ปึ๊บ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 อ่า เข้าตรงนี้ พอแล้ว แล้วก็ขึ้นมาอัพแค่ Mana Blessing ครับ แล้วขึ้นมาตึ๊ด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 ตรงนี้เนี่ย ค่อยมาอัพตอนที่เราได้อ่า Blasphemy เข้ามาใช้ครับ อ่า ค่อยมาอัพตอนนั้นครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ได้ใช้ Blasphemy เนี่ยก็ยังไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ อ่า แต่ถ้าเราอัพไปแล้วเมื่อไหร่เนี่ย อ่า อัพ Blasphemy ไปแล้วเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเปิดใช้งาน Aura Curse นะครับ ตัวนี้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าทำให้มอนที่ติด curse เนี่ย ติดสถานะ Hinder แล้วก็ลด Move Speed ครับผม แล้วก็มา combo กับตัวนี้ครับผม Hinder Capability ครับ ตัวนี้เพิ่ม damage สำหรับมอนที่ติดสถานะ Hinder แล้วก็ debuff Slow เพิ่มขึ้นนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเราได้ไอตัว Aura Curse เข้ามาใช้เมื่อไหร่เนี่ย ตัวนี้ก็จำเป็น แต่ว่าช่วงต้นเรายังไม่ได้ใช่ปะผมก็อัพแบบนี้เลย ตึ๊ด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 ก็มาตรงนี้ ตัวนี้ทำมอนติดช็อค regen mana เพิ่ม magnitude shock ครับ อ่า magnitude shock ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นครับ อ่า ตัวนี้ แล้วก็ลงมาปุ๊บเข้าตัวนี้ ถามว่าตัวนี้ดีไง skill speed กับ cast speed เนี่ย เหมือนกันครับ อ่า มีค่าเท่ากันตัวนี้มันได้ได้ cast speed แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ Dex กับ Int ด้วยครับ อย่างละห้าครับ ก็เลยมาอัพตรงนี้ แล้วขึ้นมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอัพ conservative casting ครับ อ่า ลดการใช้ mana ของแต่ละ skill ครับ แล้วก็มาอัพตรงนี้ครับผม Kite Runner อ่า node หลักที่เราอยากได้ ตรงนี้ตึ๊ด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 ต่อไปถ้าเรามี point ที่เหลือเลเวลเรามากขึ้นก็มาอัพตัวนี้ได้ครับผมเพิ่มโอกาสช็อคแล้วก็เพิ่ม cast speed ของตัว Lightning Skill ครับ แล้วก็อัพเลยตัวนี้มา อ่าใส่จิวได้ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เนี่ย ต่อจากนี้เราจะอัพขึ้นนี่เพื่อมาเอา Wild Storm ตอนเราได้ Lightning Rod เข้ามาใช้เนี่ย ตอนเรา allocate เอ่อ node Lightning Rod เข้ามาใช้เนี่ย ก็มาตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะขึ้นตรงยาวปุ๊บ ไปเอา projectile speed ตรงนี้ก่อนก็ได้เช่นกันครับผม อันนี้อยู่ที่เราเลยครับว่าเราชอบสไตล์ไหนมากกว่า แต่ถ้าเป็นผมใช่ปะหลังจากอัพจิวเพิ่มปุ๊บ ผมเนี่ยอาจจะขึ้นไปเอา projectile speed ก่อน เออแล้วก็ค่อยแวะกลับมาอัพตัว Wild Storm ทีหลังก็ได้ครับ อืม ประมาณนี้ครับผม ส่วน node พวก Mind Over Matter เนี่ย คือไว้หลังๆเลย ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็น แต่ถามว่าทำไมไว้หลังๆ เพราะว่า mana เรายังไม่เยอะพอที่จะใช้ mana ในการรับ damage นะครับ เดี๋ยวแม่งจะไม่มี mana ใช้เอาครับผม อ่า ประมาณนั้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Build Guide ช่วงต้นเกมเล่นยังไงครับ เออ ในกรณีที่คุณอยากเล่น spell ที่เป็น Lightning Spell นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปนี้น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปน่าจะไม่ได้ยาวมากครับผม เออ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่เข้ามาดูเข้ามารับชมครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับผม อ่า ผมจะพยายามเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์ครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดู แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ ในการทำคลิปถัดไปครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย รอดูได้เลยครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมทุกคนแล้วเจอกันครับ บายครับผมกิ้ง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 